ข่าวคราวในแวดวงการตลาดนะครับของคลินิกความสวยความงามนะครับอย่างเช่นที่ธนพรคลินิกนะครับซึ่งทางธนพรคลินิกเตรียมทุ่มงบประมาณอีก
ครับ
สามสิบ ล้านบาทครับทำการตลาดช่วงปลายปี หลังจากที่มั่นใจครับว่าตลาดของความสวยความงามเนี่ยยังที่จะเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับโดยผู้ช่วยประธานกรรมการธนพรคลินิกคุณชยุทธกันพงศ์จิรกรบอกครับว่าตลาดธุรกิจความงามในปัจจุบันมูลค่ามากกว่า สองหมื่นห้าพัน ล้านบาทถึงแม้ภาพรวมเศรษฐกิจในปีนี้ยังถือว่าซบเซาหลายๆแบรนด์ของธุรกิจความสวยความงามเองก็ไม่ได้ออกมาทุ่มงบการตลาดหรือประชาสัมพันธ์ส่งเสริมการขายมากนักแต่สำหรับธนพรคลินิกเองตัดสินใจทุ่มงบการตลาด สามสิบ ล้านบาทครับในช่วงไตรมาสสุดท้ายหรือว่าปลายปีนี้เพราะต้องการตอกย้ำความเข้มแข็งของธุรกิจที่เปิดให้บริการต่อเนื่องมาปีนี้ สิบสี่ ปีแล้วพร้อมกับ
ครับ
rebranding ใหม่นะครับแล้วก็เปิดตัวเหล่า brand ambassador ของคลินิกเชื่อว่าจะส่งผลต่อเนื่องในปีหน้าแล้วก็ทำให้รายได้ของธุรกิจโตเพิ่มขึ้นอีกไม่ต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยครับ อย่าหยุดสวยนะครับในเรื่องของความสวยความงามครับ
ใช่ครับ